สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ให้เด่นไปที่หกกับศูนย์ไม่มานะคะ พี่ๆก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะ เวลาจะหลุดก็หลุดซะงั้นนะคะ ไม่มาสักตัวเวลามาก็มาคู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะ พี่ๆเด่นในวันนี้เด่นที่หก หกกับห้านะคะ พี่ๆวันนี้เด่นที่หกกับห้านะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดที่หกกับศูนย์ไม่มา แต่วันนี้น้องเอสก็คำนวณออกมาได้หกเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆถ้าชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ ก็ขอให้มานะคะ ในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้นะคะ พี่ๆวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ ในตารางนะคะ จับคู่จับวินได้นะคะ ในตารางของเราก็จะมี หก หนึ่ง ห้า แปด แล้วก็สาม สี่นะคะพี่ๆเด่นในตารางเด่นที่ห้ากับหกนะคะ ลองจับคู่จับวินได้นะคะในตารางเนาะสำหรับในสูตรนี้ตัวที่ชอบคู่แรกนะคะ เน้นไปที่หกห้า หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกสามนะคะพี่ๆตามนี้นะคะตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ส่วนฮานอยน้องเอสก็จะลงให้สองสูตรนะคะ เป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ แล้วก็สูตรอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวเน้นตัวเจาะสองตัวบนล่าง แล้วก็ชุดสามตัวหางเดียวนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ปังๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีค่ะ